อันนี้น่าจะเรียกว่าห้ามล้อนะครับ ทีแรกนึกว่าเป็นเหล็กเบาๆนะครับ ปรากฏว่าลองจับดู มันต้องใช้การควบคุมน่าจะผ่าน ตัวสับหลีกนะครับ หนักมากนะครับ ไม่สามารถขยับด้วยมือได้นะครับ เมื่อกี้ตรงฝั่งทางเข้าโรงงานมักกะสันนะครับ ตรงที่เก็บลงเก็บขี้หะนะครับ ผมเห็นมันมีตัวห้ามล้อตัวนี้ปิดล็อกไว้อยู่นะครับ แต่ตรงจุดนี้ทาง อีกทางหนึ่งนะครับของโรงงานมักกะสันนะครับ ตัวนี้เปิดนะครับ ให้รถไฟวิ่งเข้าวิ่งออกได้ แสดงว่าตัวนี้น่าจะออก น่าจะใช้งานตอนที่ทีฮะออกมาจากอู่หรือเปล่า เอ๊ะไม่น่าใช่หรือยังไง ที่ออกด้านหลังนี่หว่า ก็ แสดงว่าตอนนี้ครับสามารถเข้าโรงงานมักกะสันได้นะครับ เพราะว่า ตัวล็อกนะมันเปิดอยู่นะครับ มันไม่ได้ปิดนะครับ ถ้าปิดก็เข้าไม่ได้สิเนาะประมาณนั้นแหละฮะ ส่วนถามว่าจะควบคุมยังไงนะครับ ผ่านตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าใช้รีโมทคอนโทรลอะไรยังไงนะครับ ไม่ทราบครับ ต้องถามผู้เชี่ยวชาญนะฮะ พอดีผมก็เป็น สายถ่ายเล่นนะครับ ไม่ได้สายถ่ายจริงจังนะครับ ก็ เก็บมาให้ดูนะครับ เป็นของแปลกๆนะครับ อย่าเอามือเข้าไปจับนะครับอาจจะหนีบมือก็ได้นะฮะ หรือว่าขาอะไรอย่างเงี้ยไปลองของลองดีนะครับ อย่าทำนะครับ อย่าหาทำ เดินกลับครับเดินกลับ ถ้าจะเดินแถวนี้ก็ระมัดระวังนะครับ จะตกท่อได้ บอก มาถึงสองทางนะครับ ก็จะเจอรั้วนะครับ รั้วรอบขอบชิดนะครับ ตรงบริเวณ Airport Rail Link นะฮะ Airport Rail Link มักกะสันนะครับ หรือว่าราชปรารภไม่แน่ใจ ก็ คิดว่ายังไงครับ ซ้ายเดินไปอ้อมทางนู้น ขวาปีนเอาไงดีฮะ คะแนน กระไดมาอยู่ตรงนี้นะฮะกระไดอยู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องคิดมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ